Historia que tú hiciste, historia por hacer,
Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว วันนี้นะครับผมก็จะพามาเก็บตกเรื่องที่น่าประทับใจในแมตช์ที่เรอัลมาดริดเนี่ยไปเยือนเซบีย่าในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องความเป็นผู้นำของจูดเบลลิงแฮมที่แสดงออกมาตั้งแต่ในวัย 20 ปีเท่านั้น อย่างที่เราทราบกันครับว่าในแมตช์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในเกมค่อนข้างบ่อยครับมีทั้งการโดนปั่นประสาทในเกมมีแฟนบอลที่เหยียดวินิซิอุสรวมไปถึงการหงุดหงิดในเรื่องการตัดสินของกรรมการอีกด้วยทำให้นักเตะของเรอัลมาดริดเนี่ยเรียกว่าโดนดึงสมาธิออกไปไม่มีสมาธิไม่ได้โฟกัสกับเกมและในช่วงท้ายเกมครับก็ได้เกิดการปะทะกันเล็กน้อยครับซึ่งจูดนี่แหละที่เป็นคนไปดึงวินิซิอุสออกมาจากเหตุการณ์นั้นก่อนที่จะบานปลายทำให้วินิซิอุสเนี่ยอาจจะโดนถึงใบแดงเลยก็ได้และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเหตุการณ์ที่เข้าไปช่วย
เอ็ดดูอาร์โด คามาวินก้า ในการท้วงใบเหลือง
ที่ไม่น่าจะโดนใบเหลืองครับ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่จูดเนี่ยเข้าไปปลอบใจโรดิโกโกเอสหลังจากพลาดช็อตการทำประตูในเกมนั้นค่อนข้างบ่อยเพื่อให้มีสติและสามารถเล่นในเกมนี้อย่างโฟกัสต่อไปได้นั่นเองครับและนอกจากจังหวะดังกล่าวที่ได้เล่ามาให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเจ้าหนูจูดในวัยแค่ 20 ปีนะครับก็ยังมีจังหวะอื่นๆอีกมากมายครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับนั่นทำให้เห็นว่านักเตะอย่างจูดเบลลิงแฮมครับมีความเป็นผู้นำอย่างมากจริงๆและอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่น่าประทับใจในแมตช์ที่ทางมาดริดไปเยือนเซบีย่านะครับนั่นก็คือเซอร์จิโอ รามอสครับในเกมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่เขาเล่นได้โดดเด่นสุดๆเล่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับนักเตะเรอัลมาดริดบ้างในแมตช์นั้นแต่หลังจากจบแมตช์ครับเซอร์จิโอ รามอสเนี่ยได้ใช้เวลากว่า 45 นาทีในห้องแต่งตัวของเรอัลมาดริดเพื่อพบปะกับเพื่อนๆน้องๆทีมเก่าของตัวเองโดยที่ในวันนั้นเนี่ยรามอสกับครอบครัวของเขานะครับรวมไปถึงลูก้าโมดริชคือกลุ่มคนสุดท้ายครับที่เดินออกจากสนามในวันนั้นก็คงมีเรื่องให้รำลึกถึงมีเรื่องให้พูดคุยกันนะครับหลังจบแมตช์อย่างที่เราทราบกันไปว่าในแมตช์เนี่ยก็คือคู่ต่อสู้แต่หลังจบแมตช์ก็คือเพื่อนกันเท่านั้นเองครับและหลังจากจบแมตช์นั้นไปครับเซอร์จิโอ รามอสก็ได้มีการโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับที่เป็นรูประหว่างเขาและโทนี่โครสกับลูก้าโมดริชโดยมีแคปชั่นที่ว่าดีใจที่ได้เจอพวกนายนะพี่น้องนี่ก็เป็นอีกความน่ารักหนึ่งครับของเซอร์จิโอ รามอสที่บ่งบอกมาเสมอครับว่าเขาอาจจะออกจากเรอัลมาดริดไปแล้วแต่ยังไงหัวใจของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นสีขาวและมีความเป็นมาดริดดิสต้าในตัวนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ